สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุนนะคะ วันนี้อยากแต่งแบบนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเท่าที่ทุกคนเห็นนะ ไม่มีสาเหตุค่ะ นึกอยากแต่งยังไงก็แต่งบางวันไม่แต่งก็จืดๆไปนะคะ ก็มาเริ่มความรักบทที่ 24 ประจำราศีมิถุนเดือนเกิดนะคะ ก็มาช้าแต่มานะนะคะ เพราะว่าหมวยก็ ไปทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างด้วยนะคะ แล้วก็ Happy Birthday to you นะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะคะ เงินงานความรักด้วยนะคะ แล้วก็สุขภาพนะคะ ที่สำคัญนะการเงินปังๆนะคะ มันสำคัญมากกับยุคเศรษฐกิจตอนนี้มากๆเลยนะคะ ยุคที่ สื่อออนไลน์มาเด่น และเป็นยุคที่ AI เข้ามาทำงานแทนลดจำนวนพนักงานลงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ คนเงินเดือนน้อยทำงานหนักมากขึ้น คนเก่งออกไปหาอะไรทำเพื่อตัวเองอะไรประมาณนี้อะค่ะ ก็หมวยอยากจะให้ชาวราศีมิถุนเป็นตัวแทนคลิปแรกนะคะ ที่เปิดเป็นดวงความรักมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันเต็มๆเลยดวงความรักของชาวราศีมิถุนเนาะหมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ ขอดูอ้าวเด้งออกมาแล้ว Energy ในตัวตนของชาวราศีมิถุนนะคะ อันนี้ก็ดึกมากแล้วนะคะ หลังจากที่กลางวัน Adventure มา <coughs> ใบแรกนะคะที่ได้ออกมาเลยก็คือ3ดาบ เจ็บอยู่ใช่ไหม คนบางพีสับไพ่เก่งทุกคนนะคะ <laughs> เป็นตั้งแต่บรรพบุรุษหรือเปล่า ไม่หรอกทุกคนก็สับไพ่เป็นแหละหมวยเชื่อ <laughs> มา รักจะปังไหมนะ เปิดมา3ดาบไม่ต้องกลัวนะคะ นี่ The Empress เลย แล้วก็6ดาบนะคะ หมดเปลี่ยนขาตั้งกล้องมาเป็นแบบ New Normal นะคะ ก็คือว่าเอาไพ่สำรับแต่ละสำรับเนี่ยมาเรียงเรียงเรียงซ้อนกัน <laughs> ขาตั้งกล้องมีอะไรเอ่ยไม่ใช้นะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ work สุดแล้ว เพราะว่าไฟไลฟ์สดน่ะมันทำให้โทรศัพท์มวยอ่ะ แบตหมดเร็วแล้วก็เครื่องร้อน พอเครื่องร้อนเสร็จใครที่ใช้ Android หรือว่า iPhone ก็มีมั้งเนาะเขาก็จะเหมือนแบบเครื่องดับไปแล้วรอให้เย็นก่อนถ้าหมวยพูดลิ้นไก่สั้นเหมือนแบบอยากจะถุยลิ้นออกมาก็คือขอโทษด้วยนะคะว่าร้อนในที่ลิ้นสองข้างเลยข้างๆนะคะ คุณแม่ยังไม่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณเลยเวลาของน้องดอลล่าร์นอนแล้วเขาก็จะมาเวียนเวียนแบบนี้แหละนะ สวัสดีค่ะทุกคนด้วย ราชาถือเหรียญค่ะ ใบสุดท้าย4ดาบ stop หยุดค่ะหยุดลูก ไม่เดินไปเดินมานะคะ ขออนุญาตนะคะ ชิว ขออนุญาตนะคะ คือตอนนี้หมวยทำอะไรเป็นของตัวเองแล้วก็พื้นที่คับแคบมากก็เดี๋ยวจะ เคลียร์เคลียร์นะคะ เดี๋ยวไม่มีที่ให้แมววิ่งเล่น The Moon มา มันเป็นสิ่งที่เจ็บมาบาดแผลในใจและก็ยังเวียนกันอยู่ แต่คุณนะคะมีความรักให้คนที่รักคุณเนี่ยอย่างท่วมท้นเลยก็คือคุณแฟนเนี่ยแหละนะคะ คุณเป็น The Empress เป็นผู้ให้เป็นคนที่ดูแลจัดการอาหารการกิน support นะคะ คนรักได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ มีเงินมากกว่าได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ว่าจะเจอเรื่องที่หนักหนาหรือว่าหักหลังหรือว่าคำโกหกจากคนรักยังไงนะคะ ก็พร้อมที่จะเริ่มใหม่กันได้เสมอหมวยเชื่อว่า อันนี้มันเป็น ตัวแทนแล้วก็อุทาหรณ์ให้กับชาวราศีหลาย ๆ ราศีเลย มันเป็นความรักที่ดีที่ดีมากถึงแม้ว่า คุณจะเจอหนักหนาอะไรในเรื่องของความรักอะคุณก็ยังจะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ มองความรักที่แบบว่าไม่ใช่ในมุมไม่ใช่ในมุมลบๆอะค่ะ บวกอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ถึงแม้ว่าถ้าปัจจุบันมันแย่ก็เดินไปข้างหน้าใหม่ ถึงแม้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะไม่รู้เลยว่า นะคะ ก็จะเดินหน้าต่อไปก็ยังไม่รู้ว่าอุปสรรคปัญหาข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะคะพายเรือออกไปด้วยความช้ำๆของขมเนี่ยแหละ แต่ก็ยังมีความเชื่อมั่นอยู่เป็นตัวตนของตัวเองเนี่ยแหละถูกต้องแล้ว ถ้าเราไปพบรักครั้งใหม่ เราต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเฟกตั้งแต่แรกแล้วก็ผ่านไปช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวก็ แยกย้าย ก็คือว่าถ้าใครรักในตัวตนของเราจริงๆอ่ะเขาจะอยู่ได้นานไม่ว่ามันจะเป็นการทะเลาะหรือเข้าใจผิดกันเรื่องเล็กๆอ่ะมันก็จะไม่มีการเลิกราหรือว่าแยกจากกันอย่างแน่นอน เพียงเพราะว่าอาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามานะคะ เป็นสี่ดาบไพ่สี่ดาบนี้เหมือนแบบว่านอนจม ใครรู้ช่วยบอกหน่อยใครเลี้ยงแมวช่วยบอกหน่อย โอเค ไม่เข้าใจแต่ว่ากำลังจะ อัดคลิปโอเคไหมดอน ถึงแม้ว่าคุณนอนจมกับความเจ็บในเรื่องของความรักอยู่ แต่คุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่ว่ากับคนรักคนปัจจุบันคนเก่าหรือว่าคนใหม่แน่นอนค่ะ ขอให้ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นนะคะ รักในตัวตนที่คุณเป็น ประมาณนี้ มิถุนนะมิถุน ก็จะมีน้อง ผู้ชายที่เป็นช่างที่หมวยไปทำงานด้วยเนี่ยแหละ ก็จะมาพี่หมวยดูหน่อยดูหน่อยมิถุนเป็นไงบ้างมิถุนรวยไหม ก็ประมาณว่าน่ารักดีน่ารักดีเหมือนแบบว่าคลายเครียดนะคะ ก็ยังคิดถึงอยู่เสมอนะ ถ้าดูคลิปมิถุนแล้วก็รู้นะคะว่าใครเนาะเสียงนะพูดออกอากาศเลย แล้วก็มาทักพี่หมวยด้วยนะคะ ตอนนี้ก็คือว่าน่าจะคิดถึงกันแหละพี่หมวยก็คิดถึงทุกๆคนนะคะ ถึงแม้ว่าเปิดอ่านบ้างไม่ได้ตอบบ้าง แต่ก็ยังมีความคิดถึงทุกๆคนอยู่ ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวหมวยจะไปเยี่ยมทุกคนนะปิ๊งปิ๊งปิ๊ง <laughs> โอเคค่ะ มาดูตัวตนของเขาหรือเธอที่คุณมิถุนมีใจให้นะคะ คือหมวยอยากจะบอกว่าหมวยเป็นคนที่ ยิ่งแก่ยิ่งหาอะไรทำหมวยเหมือนแบบว่า ถ้ายิ่งผิดหวังกับความรักหมวยจะยิ่งทุ่มทุ่มทุ่มหาเงินหาเงินหาเงินเลยอะประมาณนี้นะคะ แต่ไม่รู้ว่าเงินไปไหนเนาะโอ้มันก็เด้งมาแล้วนะคะ สี่เหรียญ อัศวินถือเหรียญนะคะ อัศวินถือถ้วย ราชินีถือเหรียญนะคะ 5ถ้วยเกิดอะไรกันขึ้น บอกพี่หมวยได้นะคะ หรือว่า FC หรือว่าลูกดวง ทักไลน์หมวยมาได้นะคะ ตอนนี้หมวยทำอะไรของตัวเองเต็มที่แล้ว แล้วก็เป็น10ถ้วย โอเค เขายังมี ความรักให้กับคุณมิถุนอยู่ยังกอดเก็บอยู่ถึงแม้ว่าบางคู่บางท่านนะคะ อาจจะเหมือนแบบว่า ทะเลาะกันบ่อยเบาะแว้งกันบ่อย แต่ energy ของเขาอ่ะ หรือเธอคนนี้ของคนรักของชาวมิถุนนะคะ เต็มที่ไม่ว่าจะอุปสรรคมาขนาดไหน เป็นคนที่พยายามหาเงิน เป็นคนที่พยายาม support คนที่รักนะคะ แล้วก็หาเงินเก่ง แต่จะมีช่วงเวลาบางสิ่งบางอย่างที่เขาเหมือนแบบ ยังอาลัยอาวรณ์ในเรื่องของครอบครัวอยู่ บางคู่บางท่านอาจจะได้รักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าคนที่เพิ่ง broken heart มาได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ไพ่ครอบครัวขึ้นไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเรามาดูดวงของชาวราศีมิถุนนะคะ เขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัวกับคุณ บางคู่อาจจะอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ บางคู่เหมือนแบบว่าอาจจะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเนี่ยแหละ ลูกติดด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความสุขกันดีนะคะ เห็นไหมนี่ มาค่ะ นางฟ้าอัญเชิญนะคะ Romance Angel จะบอกอะไรบ้างนะคะหมวยจะพยายามพูดและอธิบายให้มากที่สุด อันไหนที่มันล้ำเส้นก็โปรดเข้าใจหมวยด้วยนะคะ เพราะว่าหมวยไม่สามารถจริงๆนะคะ เดี๋ยว หมวยจะแย่ <laughs> เหมือนหมอปลา <laughs> โอเคค่ะ มาดูกันดีกว่านะ Romance Angel จะบอกอะไรบ้างนะคะ Waiting เห็นไหมไพ่ครอบครัวก็ขึ้น Waiting ก็ขึ้น Trust นะคะความรักครั้งนี้เชื่อใจกันได้นะคะ Worth waiting for นะคะ Passion วู้มี CFP เข้ามาด้วยนะ โอเค เป็นเรื่องที่ดีนะคะคนเราต้องมีคู่ป๊าป๊าหมวยเคยบอกไว้ คนเราต้องมีคู่ คนเราต้องมีความรักเราจะเกิดมาอยู่คนเดียวไม่ได้ ถึงเวลาต้องมีคู่ ตอนนี้หมวย 41 แล้ว ตอนหมวยสาวๆป๊าป๊าห่วงมาก <laughs> แล้วยังไงล่ะคะ <laughs> โอเคนะ จบนะคะ ไว้ละกันที่ฐานเข้าใจ คือหมวยกับป๊า จะคุยกันเหมือนเพื่อนกัน แล้วก็คุยกันได้ทุกเรื่องเท่าที่เราจะพูดกันได้ มีเวลาจะพูดคุยกันได้ ประมาณนี้ครอบครัวหมวยจะเป็นครอบครัวที่แบบกวนๆแล้วก็จะพูดจาเป็นเหมือนเพื่อนกัน จะมีเรื่องโจ๊กเรื่องอะไร ให้มาฮากันตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งเหมือนแบบขับรถออกไปเที่ยวด้วยกันครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเรื่องเฮฮาสนุกสนานมาแบบกวนๆอ่ะ กันแบบขำท้องแข็งกันได้ตลอดเวลาประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าหมวยเหมือนใคร <laughs> Let go of control issue นะคะ คุณน่ะเป็นคนที่ติดแฟนมาก แล้วก็ไม่อยากให้ห่างไปไหน คืออยากอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่เวลานี้นะคะ เดือนของคุณเนี่ย ตั้งแต่มิถุนาเป็นต้นไปนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย จะได้มีการ wedding หรือว่าถ้าใครอยู่ด้วยกันแล้วก็เหมือนแบบว่า อาจจะมีแหวนแทนใจสื่อถึงแบบว่าแต่งงานกันเล็กๆน้อยๆทานข้าวระหว่างครอบครัว อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแต่งงานได้เหมือนกัน แต่ว่าการแต่งงานต้องมีการกราบไหว้ฟ้าดินนะคะทำพิธีให้มันเหมือนแบบว่า เทวดาหรือว่าบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วได้รับรู้ ว่าเราเนี่ยได้เป็น คู่ผัวตัวเมียคำนี้เป็นคำโบราณนะคะ คู่ผัวตัวเมียเนี่ยได้มีการ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบกับไหว้ฟ้าดินบรรพบุรุษให้เป็นคนคนเดียวกัน ถ้าเราไม่ได้ทำพิธีหรืออะไรแบบนี้นะคะ ทุกคู่เลยทุกคู่เลยจะได้มีการแบบว่า หย่าร้างหรือว่าเลิกรากันในที่สุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าโบราณเขาก็พูดเหมือนกันแหละค่ะ แต่มันคือเรื่องจริงนะ มันคือเป็นการแบบว่าผิดผีว่าถ้าเราเหมือนแบบว่าทะเลาะหรือเบาะแว้งในช่วงที่แบบว่าดวงมันไม่เข้ากัน หรือว่าดวงตกถ้ายังไม่ได้เป็นคู่กันแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่มีอะไรที่เหมือนแบบเรามองไม่เห็นมาช่วยเหลือเกื้อกูลเราได้นะคะ มันก็จะเหมือนแบบว่ามีเหตุที่จะต้องแยกจากกัน อันนี้เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริงเลยทีเดียวนะคะ แล้วแต่ความเชื่อแต่หมวยอ่ะ41 แล้วก็เห็นทุกคู่ เป็นแบบนี้นะคะ หมวยเชื่ออย่างหนึ่งว่าไม่ว่าจะพิธีเล็กพิธีน้อย ถ้าคนที่ไม่มีกำลังทรัพย์ไปแต่งงานที่วัดได้เลยนะคะคู่ไฮโซที่ผ่านมาเขาก็ทำก็เหมือนแบบว่าได้การกราบไหว้ฟ้าดินอะไรเรียบร้อยละเป็นคนคนเดียวกันละเนี่ยแหละมันจะยิ่งเป็นคำว่าคู่สมพลไม่มีอะไรมาทำอะไรได้ เพราะว่ากลายเป็นคู่ผัวตัวเมียแล้วก็เหมือนคนคนเดียวกันแล้วนะคะ ก็จะเหมือนแบบว่าเพิ่มพูนนะคะ abundance คู่สมพลที่เหมือนแบบว่าส่งเสริมกันไปเรื่อยๆทำไมหมอถึงพูดยาวเหยียดตรงนี้ มันสอดคล้องกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนโดยตรงเลยนะคะ เบิ้งซีเบิ้งนะคะ waiting นะคะ โอเค ก็เป็นวิทยาทานแล้วก็เป็น guideline สำหรับเศรษฐกิจยุคนี้ หมวยเชื่อว่าการแต่งงานไม่จำเป็นต้องฟุ่มเฟือยเลย ถ้าสมมติว่าตีต่างหมวยแต่งงาน เอาเงินแสนนั้นมาลงทุนให้มันเพิ่มคูณไปเรื่อยๆดีกว่านะคะ เพราะว่า คนบางประเภทเราไม่จำเป็นต้องไปเลี้ยงข้าวเขา เราแค่เอาครอบครัวเรา แล้วก็ ครอบครัวแต่ละฝ่ายกัน แค่นี้พอ แค่นี้พอ เพราะว่าแก่แล้วอายุเยอะแล้วไม่จำเป็นต้องอะไรเยอะนะคะ แค่นี้อ่ะมาดูคำตอบของนางฟ้านะคะว่าบทสรุปของความ love เนี่ย จะเป็นอย่างไร Don't stop หัวข้อความรักก็ความรักนะ Don't stop อะไรก็แล้วแต่ไปคุยกันเอาเองเด้อ <laughs> เดี๋ยวก่อน Not the right time นะคะ Unlikely ค่ะ ใบสุดท้าย Let go ใต้สำรับเป็น Reconsider ก็ หมวยก็อยากจะพูดว่าสำหรับบางคู่นะคะ การที่ ยังรักกันอยู่ รีบกลับมาปรับความเข้าใจเถอะค่ะ ถ้าเวลาผ่านพ้นเลยกันไปนานแล้วเนี่ย มันจะไม่เหมือนเดิม และความไม่เหมือนเดิมนั้นน่ะ มันก็ยิ่งห่างห่างห่างไปเรื่อยๆ หมวยเชื่อว่ายิ่งคนเราทะเลาะกันอย่าให้มันข้ามคืน หรือว่าอย่าให้มันเกินเวลาไปนานมาก เพราะความรู้สึกคนเรามันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา แม้กระทั่งตัวเราเองเรายังไม่รู้เลยว่าวันพรุ่งนี้เราอารมณ์ไหน emotion ไหน หมวยเชื่อว่าถ้า มีเวลาก็ควรที่จะเป็นตัวของตัวเอง พูดในสิ่งที่เราเหมือนแบบว่าสามารถพูดกันได้ทุกเรื่อง ความรู้สึกนึกคิดที่มันไม่โอเคหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามหาบรรยากาศที่ดีๆ แล้วก็อารมณ์ทั้งคู่ดีๆ ทั้งคู่ แล้วก็พูดคุยสื่อสารกันให้เข้าใจนะคะหมวยเชื่อว่า energy ตรงนี้น่ะ สิ่งที่คุณเหมือนแบบunlikely อะสามารถพูดเลย เอาสิ่งที่หมวยพูดไปเป็น guideline ได้นะคะ เหมือนแบบว่าถ้าอยู่บ้านอยู่ห้องด้วยกัน2คนเงี้ย ก็พากันออกไปบรรยากาศที่ดีๆนะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนทัศนคติกัน การพูดการจา มันจะสื่อสารไปถึงวันข้างหน้า ถ้าคุณและเขาจริงจังอยากจับมือเดินไปข้างหน้าสร้างครอบครัวด้วยกัน หรือว่าอยากอยู่ด้วยกันตลอดเวลา หรือว่า forever เนี่ย หมวยเชื่อว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดไคลแม็กซ์ที่สำคัญนะคะสำหรับชีวิตคู่ทุกคน ไม่ใช่ว่า ตัดไปเลย ตัดไปเลยคำว่าทิฐิอีโก้คุณง้อก่อนฉันง้อก่อน มันเสียเวลานะคะ หมวยเชื่อว่า ทุกวินาทีอะถ้าคุณตายไปอะ คุณจะมานั่งร้องไห้เป็นวิญญาณอะเขาก็ไม่รับรู้แล้วว่าโอ๊ยฉันขอโทษฉันไม่ได้พาเธอไปตรงนู้นตรงนี้ฉันไม่ได้แบบพาเธอไปกินของอร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย everything นะคะมันเสียเวลามันเสียเวลาคำว่าทิฐิอีโก้เนี่ยมันก็ขมอยู่ในใจเราอะคนคนเดียวอะถึงพ่อแม่อยู่ข้างๆญาติพี่น้องอยู่ข้างๆเขาก็ไม่ได้อินอะไรกับคุณหรอกว่าคุณเป็นอะไรอะขมน้ำลายบูดอยู่คนเดียวมันแบบอื้อหือลุกไปแปรงฟันดีกว่านะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวได้มีการวนกลับมานะคะโอเคช่วงนี้อารมณ์ดีก็อย่าถือสาอย่าถือสานะคะเป็นอะไรที่ทัศนคติดีๆแอบกวนๆนิดๆสำหรับหมวยนะคะเพราะว่า หมวยไม่ได้เป็น เหน็ดเหนื่อยข้างนอกแล้วหมวยรู้สึกว่าหมวยมีความสุขมากขึ้นอาจจะเป็นผู้หญิงที่แปลกก็ได้นะคะชอบอยู่แต่กับบ้านแล้วก็หาอะไรทำที่มันเหมือนแบบว่าไม่ไร้สาระนะ มาดูนะคะชาวราศีอะไรลัคนาอะไรไพ่โซเดียกจะบอกอะไรบ้างนะคะว่า ชาวราศีอะไรที่มีความเกี่ยวข้องบ้างนะ เด้งดึงเลย Capricorn ค่ะมังกรแล้วก็ราศีมังกรลัคนามังกร Aquarius ค่ะราศีกุม หมวยเอง Cancer ค่ะราศีกรกฎก็มีทั้งธาตุดินธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ Water โอเคขอจบชาวราศีมิถุนแต่เพียงเท่านี้ค่ะยิ่งยาวเลยค่ะพรุ่งนี้วันหยุดแต่ว่าทุกๆวันของหมวยคือวันหยุดอยู่แล้วก็ ดูเป็นแบบโดยรวมทั่วไปนะคะ General Reading นี่หูแมวมีกระดิ่งด้วยอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนบางท่านนะคะ Happy Birthday รักนะรักนานๆนะคะอยู่ด้วยกันนานๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าใครอยากดูแม่นยำเจาะลึกจริงๆนะคะเป็น private VIP Super VIP ทักมาได้เลยค่ะ VIP ย่อมมาก่อนเสมอนะคะ <laughs> แล้วก็ช่อง YouTube อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะคะถ้า คอมเมนต์ Subscribe แล้วก็มากดติดตามด้วยอย่าลืมนะคะ TikTok มาส่องได้แล้วเร็วๆนี้ก็จะมีการไลฟ์สดนะคะบางทีก็อาจจะไปโฟกัสที่ไพ่บ้างเดี๋ยวจะแต่งพ็อปอะไรที่มันแบบสวยๆนะคะไม่ต้องแทนหน้าหมวยเสมอไปหรอกนะหมวยขี้เกียจเปลี่ยนวอลเปเปอร์อ่ะเป็นคนที่ รู้จักใช้เงินชอบหาเงินมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ขอให้สุขสมหวังทุกหัวข้อโดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ คนเรา เป็นคู่รักกันแล้วอะลดทิฐิอีโก้นะคะ ความรักจะยืนยาว